เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ชัยภูมิแล้วยังไม่รู้จักร้านนี้บ้าง ร้านนี้ก็คือ Tomu Japanese Restaurant ครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์มินิมอลอยู่ในชุมชนหนองหลอดอยู่ด้านหลังบิ๊กซี ซึ่งตอนนี้เขามีโปรโมชั่นสำหรับคนที่รักแซลมอน แล้ววันนี้พีทขอนำเสนอแซลมอนซาชิมิครับทุกคน จะบอกว่าสดมากและชิ้นใหญ่ด้วย เนี่ยทุกคนดูสิมันชิ้นใหญ่จริงๆนะ โอ้ฉ่ำมาก เท่านั้นยังไม่หมดนะ เขายังมีเมนูซาชิมิและเมนูอื่นๆอีกหลายเมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวหน้าแซลมอนภูเขาไฟ แซลมอนโรล หัวปลาต้มซีอิ๊ว หรืออินาริแซลมอน
โอ้โห
โอ้โห ที่บอกว่าโอ้โห เพราะมันคำใหญ่มาก และนอกจากนี้ร้านนี้เขายังมีเมนูอีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวหน้าหมูทงคัตสึ ข้าวหน้าดงบุริหน้าต่างๆ ข้าวแกงกะหรี่หมูทอด รับรองร้านนี้อิ่มคุ้มเกินราคาแน่นอน ร้านนี้เปิด 10โมงครึ่งถึง2ทุ่มครึ่งทุกวัน ใครชอบร้านอาหารญี่ปุ่นแนวนี้ก็ลองแวะมาดูนะทุกคน